3 อาหารลดอายุผิวเด็กลง 10 ปีครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับตื่นมาตอนเช้าส่องกระจก เฮ้ยทำไมหน้ามันดูเหี่ยวเหี่ยวผมบอกเลยครับว่า 3 สุดยอดอาหารนี้ช่วยท่านได้ครับ อาหารชนิดที่ 1 มะเขือเทศนั่นเองครับ ตัวมะเขือเทศนะครับมีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีไม่ว่าจะเป็นไลโคปีนนะครับแล้วก็โพแทสเซียมนะครับช่วยบำรุงผิวของท่านให้อ่อนกว่าวัยแบบสุดๆทานเป็นประจำผิวของท่านดีแน่นอนครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 2 ครับผักโขมนั่นเองครับผักโขมนะครับบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A C E K นะครับวิตามินทั้ง 4 ตัวนี้ครับจะช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดีเลิศประเสริฐศรีครับท่านทานเป็นประจำนะครับรับรองดีต่อสุขภาพแน่นอน ไม่ว่าจะทานเป็นสลัดถ้าคิดไม่ออกนะครับใส่ไข่นะครับทำเป็นไข่เจียวผักโขมเลยครับดีต่อสุขภาพแบบสุดๆมาต่อกันชนิดที่ 3 ครับนั่นก็คือส้มครับส้มนะครับจะเป็นพันธุ์ไหนก็ได้นะครับมีวิตามินซีมีคอลลาเจนนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบของน้ำสูงมากๆนะครับถ้าท่านทานนะครับผิวของท่านจะอิ่มน้ำนะครับวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและคอลลาเจนต่างๆนะครับในผิวของท่านก็จะดีขึ้นแบบสุดๆนะครับท่านทานเป็นประจำนะครับรับรองครับผิวของท่านย้อนวัย 10 ปีแน่นอนครับ